สิบประโยคใช้ได้จริงกับคำว่า may I นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ coachrapat ค่ะรพัฒนามรมงคลนะคะ คนไทยเก่งอังกฤษค่ะวันนี้มี สิบ ประโยคนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยใช้ได้จริงหมดทุกประโยคแน่นอนเลยนะคะ เริ่มจากประโยคแรกเลยนะคะ May I ask you a favor? May I ask you a favor? นะคะ ประโยคนี้นะคะ ความหมายจะแปลว่า ฉันขอความช่วยเหลือคุณสักอย่างได้ไหมนะคะ เวลาคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเริ่มด้วยประโยคนี้นะครับ May I ask you a favor? นะคะ ฉันขอความช่วยเหลือจากคุณสักอย่างเออสักหน่อยได้ไหมอย่างนี้นะคะ อันที่สองนะคะ May I go to the toilet? May I go to the toilet? แปลว่า ฉันขออนุญาตไปห้องน้ำได้ไหมอ่านี่นะคะ นี่ประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่สามค่ะ ดูหมายเลขสามนะคะ May I introduce myself? May I introduce myself? นะคะ May I introduce myself แปลว่าฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองได้ไหมนะคะ อันที่สี่อ่ะ May I join the class? May I join the class? แปลว่า ฉันขอเอ่อเข้าร่วมคลาสเรียนนี้ได้ไหม เข้าห้องเรียนนี้ได้ไหมนะคะ May I join the class? นะคะ ประโยคที่สี่นะคะ ประโยคที่ห้าค่ะ May I have your address? May I have your address? แปลว่า ฉันขอที่อยู่ของคุณได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ ห้า ประโยคผ่านไปนะคะ เรามาทวนกันดีกว่า ประโยคที่หนึ่งคือ โค้ชพูดคุณก็ตอบเป็นภาษาไทยกลับมาเลยนะคะ May I ask you a favor? May I ask you a favor? แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ฉันขอเออความช่วยเหลือจากคุณสักอย่างได้ไหม อันที่สองนะคะ May I go to the toilet? May I go to the toilet? แปลว่าอะไรคะ ฉันอะไรคะทุกคน ขออนุญาตไปห้องน้ำ ประโยคที่สามนะคะ May I introduce myself? May I introduce myself? แปลว่า ฉันขออะไรคะทุกคน ขออนุญาตทำไมคะ ที่จะแนะนำตัวเองนะคะ ประโยคที่สี่ค่ะ May I join the class? May I join the class? นะคะ ฉันขอเข้าร่วมห้องเรียนนี้ได้ไหม คลาสเรียนนี้ได้ไหม อันที่ห้านะคะ May I have your address? May I have your address? นะคะ แปลว่า ฉันขอที่อยู่ของคุณได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อค่ะ ประโยคที่หกค่ะ พร้อมหรือยัง ประโยคที่หกนะคะ May I have your phone number? May I have your phone number? แปลว่าอะไร แปลว่า ฉันขอ May I have your phone number? แปลว่า ฉันขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้ไหมนะคะ แล้วก็ประโยคที่เจ็ดนะคะ ทุกคนใช้กันแน่นอนเลยนะคะ อันนี้นะคะ May I have your Line I D May I have your Line I D นะคะ ขอ ไอ ดี Line ของคุณได้ไหมนะคะ แล้วก็ประโยคที่ แปด นะคะ อันนี้นะคะ May I have your passport May I have your passport แปลว่าฉันขอหนังสือเดินทางของคุณได้ไหมนะคะ อาจจะขอดูใช่ไหมคะเวลาเราไปสนามบินนะคะ แล้วก็ข้อที่ เก้า นะคะ May I have your advice May I have your advice นะคะ แปลว่าฉันขอคำแนะนำจากคุณได้ไหมนะคะ และอันที่ สิบ ค่ะ ประโยคนี้นะคะจะได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ May I have your attention please May I have your attention please นะคะ เวลาที่เขาจะเเหมือนกับว่าเรียกให้เราไปสนใจในเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะได้ยินประโยคนี้ตามประกาศในห้างนะคะ ประกาศในโรงหนังอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะพูดประโยคนี้นะคะ Excuse me May I have your attention please นะคะ ซึ่งมันก็จะแปลว่าฉันขอให้คุณสนใจทางนี้หน่อยได้ไหม สนใจตรงนี้หน่อยได้ไหม สักแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาทวนกันค่ะหกถึงสิบนะคะ โค้ชพูดภาษาอังกฤษนะคนก็พูดภาษาไทยกลับมาเลยนะคะ May I have ขอโทษนะคะ ลืมบอกไปข้อที่ หก เลยนะคะ ข้อที่ หก May I have your phone number May I have your phone number แปลว่าอะไรคะ ขออะไรเอ่ย ขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้ไหม ข้อที่ เจ็ด นะคะ May I have your Line I D May I have your Line I D แปลว่าอะไร แปลว่าฉันขอ Line ไอ ดี ของคุณได้ไหม ข้อที่ แปด ค่ะ May I have your passport May I have your passport แปลว่าฉันขอหนังสือเดินทางของคุณได้ไหมนะคะ แล้วก็ข้อที่ เก้า นะคะ May I have your advice May I have your advice แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฉันขอคำแนะนำจากคุณได้ไหมนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ May I have your attention please May I have your attention please แปลว่าฉันขอเออให้คุณสนใจตรงนี้สักครู่ได้ไหม ขอให้ขอความสนใจของคุณสักครู่หนึ่งได้ไหม May I have your attention please นะคะ เป็นการขอให้เขาสนใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือพูดหลังจากนี้นะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ นี่คือ สิบ ประโยคที่เตรียมมาฝากกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กับ coachrapat คนไทยเก่งอังกฤษนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ